ออเดอร์
O R D E R
อาหารกลางวัน
L U N C H
ทุกวัน
ทุกวันคืออะไร
เลเตอร์
Letter
ก็เลเตอร์
อ๋อ L A T E R
ซูเปอร์ฮีโร่
S U P E R H E R O
ดินเนอร์
D I N N E R
อาบน้ำ
S H O W E R
สปาย
ฮะ
สปายหรือสเปรย์ สปาย
Spy S P Y
ชาร์ต
S H A T
จาน
D I S H
เมนู
M E N U
วอนเดอร์
Wonder Wonder
วอนเดอร์
Wonder อ๋อ W O N D E R
ซัมเมอรี่
ฮะ
ซัมเมอรี่
Summary S U M M A R Y
อิมเมจอะไร
Imaginary
เออ
I M A G I N A R Y
รูฟ
R O O F
ดาว
D A N W
ไดรี่ มีไดรี่สองไดรี่นะ
Diary ใช่
ถ้าเป็น R คืออะไร
R คือไม่รู้กัน
แล้วถ้าเป็น L อ่ะ
L มันจะมีพวก
อาหาร แล้วถ้าเป็น R ล่ะ
R
ไดรี่คืออะไร จดบันทึก
Diary ใช่ มันจะมีจดบันทึกกับอันนั้น D A I R Y
คือ
Diary
คือ
อ่ะ
อาหารมัน L
จดบันทึก D
ซุป
A S O U P
กาว
G L U E
ขนมปัง
ปัง ฮะ มีด้วยเหรอ
โทสต์
อ๋อ T O T O A S T
ไส้กรอก
S A U S A เฮ้ย S A U
แม่ไม่ให้เล่น
S A G E
ถั่ว
B E A N S
มีอะไรอีก อะไรอ่ะเนี่ย ยุคก้า คืออะไร
ต้นไม้
ฮะ
ต้นไม้
ต้นไม้เป็นยังไง ยุคก้า
ที่มันจะเป็น เออ ที่มันแหลมแหลม
อ๋อ ปรากฏ
Y U C C A.